ขอเชิญอุบาสกอุบาสิกา ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้ากฐินมหากุศล แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์กอง และขอเชิญร่วมพิธีบูชาไฟพญานาค สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด พิธีบูชาครู บุรพาจารย์ ครอบเศียร เสริมบารมี วันที่ สอง และ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เร็วๆนี้ นี้ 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 ณ วัดศรีสมบูรณ์รัตนาราม บ้านหนองแคน ตำบลสำโรง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ กำหนดการวันศุกร์ที่ สอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลางวันประกอบพิธีตั้งองค์ผ้ากฐินตลอดวัน เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ บูชาไฟพญานาค สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด พิธีรำบายสี นาคสู่ขวัญ เปิดทรัพย์นาคเศรษฐีหนุนดวง ปฏิบัติธรรมตลอดคืน วันเสาร์ที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที พิธีบวงสรวงบูชาครู บุรพาจารย์ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีพิธีทอดผ้ากฐินมหากุศล แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์กอง เวลา สิบสี่ นาฬิกา พิธีไหว้ครูบุรพาจารย์ ครอบเศียร เสริมบารมี เพิ่มโชค เพิ่มลาภ ในโอกาสอันเป็นมหามงคลนี้ ได้รับเกียรติจากนายกฤษณวัฒน์อังสุวิทยา นายจักริดพาราพันธกุล รองปลัดกระทรวงการคลัง ศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณ นายประเสริฐหวังรัตนปราณี ที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการคมนาคมวุฒิสภา เป็นเจ้าภาพผ้ากฐินไตรเอก และขอเชิญทุกท่านผู้มีจิตศรัทธา จองเป็นเจ้าภาพถวายปัจจัยบริวารกฐิน กองละ หนึ่งร้อยแปด บาท อย่าลืม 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 สอง และ สาม ตุลาคม เร็วๆนี้ ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน ร่วมพิธีบูชาไฟพญานาค พิธีไหว้ครู ครอบเศียร เสริมบุญ บารมี เพิ่มโชค เพิ่มลาภ เพิ่มวาสนา ขอขอบพระคุณเจ้าภาพทุกท่าน โรงทานทุกคณะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม และจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ศูนย์ เก้า หก เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ อย่าลืมขอเชิญร่วมงานตามวันเวลา ณ วัดศรีสมบูรณ์รัตนาราม
อุทิตโค รสเสนมา